ผมชอบที่สุดเลยคือกระบะที่มันมีแอร์ด้านหลัง ถ้าสปอร์ตขับ สี่ ไม่เพียงพอก็ขยับไปเป็นอาจจะเป็น Stormtrak ขับ สี่ หรือ Wildtrak Ford เคลมไว้ว่าอยู่ที่ นะครับมีสติกเกอร์ติดเลย สิบสามจุดเก้า ล้อใหญ่ขอบ ยี่สิบ ยางเป็นยางที่มีดอก แต่ถ้าเราซื้อรถในปีนี้ล่าสุดเขาไม่อยากไปถึงตัวล้านสี่ล้านห้าตัว Stormtrak หรือ Wildtrak วี หก เขาแค่อยากได้ตัว Ford ที่เป็นสปอร์ตขับ สี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง NEWCAR Channel นะครับ อยู่กับผมนะครับนิวที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมก่อนจะรับชมคลิปเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยรบกวนกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเจ้ากระบะที่เรียกได้ว่าหายากเลยนะบางคนโทรมาจองโทรมาสอบถามนะครับไม่มีรถเลยนะครับผมถ้าจะมีรถเลยนะตอนนั้นต้องเพิ่มเงินไปอีกก็เป็นตัว Stormtrak หรือเป็นตัว Wildtrak วี ซิก นั่นเองก็คือราคาจะโดดไปที่ล้านสี่ ล้านห้าส่วนตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ ราคาเขาจะอยู่เพียง หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน บาท เป็นราคาที่ปรับตัวแล้วนะครับผมซึ่งเดิมก่อนหน้านี้ก็เป็น หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้า แล้วก็ หนึ่งล้าน เจ็ดหมื่นสี่พัน นะตอนนี้ก็เป็น หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน บาท ราคาปรับตัวณปัจจุบันนี้แล้วก็คันนี้มีรถเลยเพราะรถเพิ่งมาลงเมื่อคืนนี้เองนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู ห้องเครื่องกันก่อนเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม ตัวเครื่องยนต์นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องยนต์ สองพัน นะซึ่งบางคนบอกว่าเครื่องยนต์ สองพัน เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานเขาหรือเปล่าหรือแรงม้าหรืออะไรต่างๆนานามันจะไหวไหมถ้าเรามองภาพรวมขององค์ประกอบของเครื่องยนต์นะครับผมมันจะมีเทอร์โบที่มาช่วยเหลือในการขับขี่นั่นเองซึ่งพละกำลังแรงม้าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าส่วนแรงบิดหรือ torque เขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนั่นเอง ผมมองว่า อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดเนี่ยเพียงพอนะถ้าเราไม่ได้เอาไปใช้งานใน สถานที่หนักๆนั่นเองและอีกอย่างอันนี้เป็นขับสี่แน่นอนครับเอาไปใช้งานบนดอยโดยส่วนมากลูกค้าผมเขาจะถามตัวขับสี่เพื่อที่ว่าจะเอาไปใช้งานบนดอยนั่นเองเนาะเพราะว่าต้องขึ้นไปตรง เขาไปตรงแบบทางลาดชันเยอะๆนะครับเขาก็จะต้องการขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละเขาไม่อยากไปถึงตัวล้านสี่ล้านห้าตัว Stormtrak หรือ Wildtrak วี หก เขาแค่อยากได้ตัว Ford ที่เป็นสปอร์ตขับสี่พอมัน หยุดเหมือนจะหยุดลายผลิตหายไปนานนะครับทำให้เราต้องรอแล้วก็ต้องจับจองนะครับเพราะว่ารถมาหนึ่งคันเนี่ย ที่เวลาเราจองเนี่ยเราจะได้เลขตัวถังมาเลยเนาะเพราะฉะนั้นจะไม่มีการ สับขาหลอกสับขาหลอกตัวเลขอะไรพวกนี้แล้วนะครับผม ระบบของอาของเหลวนะครับ เราจะอยู่ทางด้านนี้เลยนี่เนาะเราก็จะเห็นว่าเป็นตัวน้ำมันเบรกตัวที่เป็น ดอท ซี น้ำ oil cooler แล้วก็น้ำปัดน้ำฝนนะครับ น้ำปัดน้ำฝนมันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันไม่ได้มีแค่ไอ้จะงอยแค่นี้นะ มันเป็นถังที่มันบรรจุนี่เข้าไปยันแก้มข้างด้านในเลยเนาะ บางคนเห็นว่าเอ้ยเติมแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ต้องเติมไม่ใช่นะครับ มันเติมเสร็จมันลงไปที่ด้านข้างนะครับผม ส่วนกรองอากาศก็อยู่ที่ตรงนี้นี่ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว ดูดอากาศเข้าเทอร์โบเนาะ พัดลมหม้อน้ำไฟฟ้า หน้าเครื่องเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ควบคุมอุณหภูมิทั้งหมดด้วยระบบรีเลย์นะหรือเราเอาง่ายๆก็ควบคุมอุณหภูมิทั้งหมดด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า เราจะเห็นว่าตัวนี้มันจะไม่มีสายพานมูเล่หน้าเครื่องแล้วทำให้ตัวรถพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยร้อยเจ็ดสิบม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า อะไรเนี่ยสัมผัส ลงกับพื้นถนนแบบเต็มที่ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะสัมผัสกับพื้นถนนแบบ ร้อยเจ็ดสิบ ม้าแบบเป๊ะๆนะ เวลา เขาคำนวณเนี่ยเขาคำนวณจาก dyno เนาะเออเวลาวิ่งจริงอ่ะมันก็จะต้องมีการทอนของตัวเลข บวกลบนิดหน่อย โอเคครับ พอปิดฝากระโปรงมานะครับผม นี่ ดีไซน์เดิมนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นเดิมๆ เราเอามาให้ดูแบบเดิมๆ ไม่ได้แต่งเลยนะครับผม กระจังหน้าอะไรอย่างเงี้ย ดีไซน์เขาจะเป็นสี border grey ก็คือสีเทาดำนั่นเองเนาะ แล้วก็มีตัดกับตัวคางด้านหน้า นี่ เป็นสีเดียวกันเลย ซึ่งจะต่างกับ Wildtrak นะครับ Wildtrak จะเป็นออกตัว H อย่างนี้นะครับ หักเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็แฉกออกไปอย่างนี้เป็นตัว H แต่นี่เป็นเหมือน H ตรงเข้าไปนะครับผม แล้วก็ตัวด้านล่างนี่ ก็จะเป็นสีเทาเนาะ สีบรอนซ์สีเทา แล้วแต่จะเรียกได้เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็ส่วนไฟตัดหมอกก็อยู่ทางด้านล่าง และทางด้านหน้าทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบ C-Clamp เป็นแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ แต่ไฟเลี้ยวเขายังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นี่ ไฟ daytime จะวิ่งเป็นรูปตัว C อย่างนี้นะครับผมเนาะที่เวลาเราเห็นตามท้องถนนเป็น ไฟแบบเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของ Ford ตัว Next Gen Ranger จะเป็นรูป ตัว C นะครับผม และเดิมสปอร์ตเดิมขับ สี่ ระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้าไม่มี ทางด้านหลังก็ไม่มีนะครับผม แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ พวก Adaptive Cruise Control Stop and Go อะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับผม ตัวนี้ก็จะไม่มีตัวกล่องเรดาร์มาให้แล้วนะครับผม ส่วนถ้าใครอยากได้ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ก็ซื้อตั้งแต่ Stormtrak ขับ สอง ขึ้นไปเนาะ ก็คือตัวล้าน สองแปดเก้า หรือขับ สี่ ก็เป็นหนึ่งล้านสี่แสน สองหมื่นสี่พัน ถ้าเป็นตัว อ่า Wildtrak วี หก ก็ล้านห้านิดๆนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาให้ดูด้านข้างต่อ ด้านข้างนะครับผมตัวโช้คเนี่ย เป็นโช้คเดิมแน่นอนเพราะว่าคันนี้เดิมเป็นแบบ monotube นะครับผมเวลาเราขับวิ่ง ระยะทางไกลๆนะครับ สองร้อย สามร้อย โลเนี่ย ตัวโช้คเนี่ยมันยังคงค่าความหนึบหนึบความนุ่มอยู่ มันจะไม่ได้เกิดอาการย้วยเหมือนตระกูลพวก twin tube เนาะถ้า twin tube เนี่ยก็คือมันจะอยู่ในตัว เอ็กซ์ แอล เอส เพราะฉะนั้นตัวสปอร์ตที่เป็นขับ สี่ หรือสปอร์ตเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ monotube แล้วถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ถ้าเราไม่ไปยกหรือไปโหลดของตัวรถตัวรถนะครับ เราไม่ต้องทำการเปลี่ยนเลยเนาะส่วนตัวล้อเนี่ยก็เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับผมของ Ford ก็จะดีไซน์ที่เป็นแบบ ตัวสีดำแล้วก็มีตัดกับตัวแบบสีบอลสีขาวเนาะนี่ดูไกลๆก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ยางติดรถนะครับ เป็นยางตัว Goodyear Wrangler Territory นี่เป็นยาง เอช ที ก็คือยาง Highway Terrain ก็สามารถวิ่งได้ทุก วิ่งบนถนนนะทั่วไปนะที่เราขับขับกันทั่วไปนั่นเองนะครับผมหรือใครอยากจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมแต่เราก็ต้องยอมรับสภาพของอัตราการบริโภคน้ำมันเนาะซึ่งล้อเดิมเนี่ยขอบ สิบแปด เนี่ย Ford เคลมไว้ว่าอยู่ที่ นะครับมีสติกเกอร์ติดเลย สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร หรือ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเนาะแต่ถ้าเราไปใส่เป็นหรือแต่งแนวออฟโรดแบบคันนี้ครับผม เปลี่ยนล้อใหญ่ขอบ ยี่สิบ ยางเป็นยางที่มีดอกลึกๆอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้อง แน่นอนครับมันจะเกิดเขาเรียกอะไรน้ำหนักของตัวล้อตัวยางเพิ่มขึ้น มันก็จะมีการซดไม่ใช่ซดดิมีการกินน้ำมันกินน้ำมันที่มันมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเนาะ โอเคครับผมอ่าลืมบอกไปตัวขนาดยางนะครับ จะเป็น สองห้าห้า นะครับ ก็คือตัวหน้ากว้างเนี่ย สองห้าห้า ส่วนตัวแก้มครับอยู่ที่ หกสิบห้า เนาะ อ่ามันก็จะนุ่มเนาะถ้าเราไปเปลี่ยนก็ แล้วแต่ชอบเลยนะอยากแต่งประมาณไหนสไตล์ไหนสามารถแต่งได้หมดนะครับผมเราแค่เลือกรุ่น รถออปชันฟังก์ชันที่เราต้องการก่อนนะครับผมสไตล์ต่างๆเนี่ยมันสามารถ แต่งได้เหมือนกันหมดนะเราแค่เลือกออปชันของตัวรถก่อนว่า คันนี้ตอบโจทย์เราไหมนะครับผมถ้าสปอร์ตขับ สี่ ไม่เพียงพอก็ขยับไปเป็นอาจจะเป็น Stormtrak ขับ สี่ หรือ Wildtrak วี หก ไปเลยก็ได้ แต่ถ้า สองจุดศูนย์ สปอร์ตขับ สี่ พอก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม โลโก้แก้มข้างนี่ที่เราเห็นนะครับผม โดยปกติมันจะมีคำว่าเทอร์โบนะ แต่ถ้าเราซื้อรถในปีนี้ล่าสุด ถ้าแล้วมีคำว่าเทอร์โบ สันนิษฐานได้อยู่สอง สองข้อเลยก็คือ หนึ่ง ติด accessory เพิ่มเติมนะครับผมกับอีกอันหนึ่งก็คือรถเก่านะครับผม <laughs> พูดง่ายๆเลยรถเก่านั่นเองเนาะก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมส่วนหูกระจกนะครับผมก็จะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเนาะแล้วก็มีตัว อ่านี่ครับกันกระแทกด้วย เพราะว่าตัวกระจกเนี่ยจะไม่มีเกลียวเวลามี มอไซค์มาชนรถเราเนี่ยมันไม่เกิดอาการแตกหักนะเพราะว่ากระจกมันไม่มีเกลียวนั่นเองนะครับผมตัวราวหลังคานี่ไม่มีนะครับผมถ้าอยากได้ก็เป็นตัว Wildtrak ขึ้นไปนะครับผมหรือจะติดเสริมประดับก็ได้เนาะอยู่ที่ความชอบนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดนี่จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังทางด้านหน้านะครับผมก็คือ border grey หรือสีเทา เทาดำนั่นเองเนาะบันไดข้าง เป็นสีดำนะครับผมแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับผมก็เป็นตัวโช้คที่ถูกจัดวางไขว้อยู่นอกแชสซีนั่นเองเนาะถ้าท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะว่าวางไขว้มันจะหน้าตาประมาณไหน จะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่เนาะ เหมือนเรา ยืนทางขานะครับผมอย่างนี้เลยมันจะเกิดความมั่นคงที่มันมากกว่าการที่เราวางแบบปกตินะครับผมซึ่งหลายๆค่ายเขาก็ ทำตามมาแล้วนะครับผมทำตาม Ford มาแล้วที่เอาโช้คเนี่ยไปวางไขว้อยู่นอกแชสซีของตัวรถนั่นเองแล้วก็คันนี้ก็เป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนนะครับผมถ้าเป็นพวกตระกูล Raptor อะไรนะจะเป็นพวก coil spring วัดลิงนั่นเองนะครับผมโอเคถัดมาที่ด้านข้างตัวนี้นะครับผมนี่ผมชอบมากที่สุดเลยทุกคลิปเลยนี่ผมชอบมากที่สุดมันคือตัว side step เหรอที่เวลาเราจะขึ้นไปหยิบของอะไรเงี้ยเราสามารถเหยียบที่ตรงนี้ได้เลย แล้วเอื้อมตัว ไปหยิบของอย่างนี้ได้เลยนะง่ายเนาะโดยปกติถ้าเรา สมัยก่อนหรือเป็นกระบะรุ่นอื่นเราก็จะเหยียบที่ล้อที่ยางนะปีนขึ้นไปนะอันนี้ก็ Ford ออกแบบมาให้ผมชอบมากเลยนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ส่วนไฟท้ายนะครับผมก็จะเป็นแบบ ไม่ full นะยังไม่ใช่ full แอล อี ดี นะครับผมเรียกว่า half แอล อี ดี แล้วครึ่งหนึ่งนะยังมีไฟที่เป็นหลอดไส้อยู่ก็คือตัวที่เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับผมสีส้มๆตรงนี้เลยนี่ ทางด้านฝาท้ายนะครับผมตัวสปอร์ตนี่ก็ให้มาเป็นตัวผ่อนแรงเลย เพราะฉะนั้นน้ำหนักค่อนข้างเบา ที่สำคัญนะครับผมไม่ใช่เฉพาะผู้ชายใช้กระบะเท่านั้นครับผู้หญิงก็ยังสามารถ ใช้กระบะได้ดีนะครับและยิ่งเป็นฝาท้ายผ่อนแรงด้วยผู้หญิงก็มักจะชอบเอากระบะเนี่ยไปซื้อของไปจ่ายตลาดแล้วก็ซื้อมาเยอะๆเวลาเขาซื้อถือของมาเยอะๆเนี่ย มันสามารถเปิดได้ง่ายเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่ค่อนค่อนข้างเบาแล้วก็ตัวฝาท้ายนี่ก็จะมีตัวไม้บรรทัดนี่นะครับ เป็นหน่วยวัดตรงนี้เนาะนี่ มาให้ด้วยเพื่อที่ว่าเราเอาไปทำงานช่างแล้วก็มีตัวจับตัวแคมหรือที่ใส่ปลั๊กไฟเนี่ยเวลาเอาไปตั้งตลาดนัดใครจะเอารถตัวเนี้ยไป ไปเป็นเขาเรียก car shop เนาะก็คือเป็นรถที่ไปขายของด้วยสามารถหยิบหนีบหนีบพวกไฟอะไรพวกนี้ได้พวกที่วางไฟต่างๆนะสามารถหยิบได้เลยแล้วก็ตัวกล้อง ด้านหลังมีมาให้นะครับผมตัว Ford นี่ มีกล้องท้ายมาให้ด้วย ลืมบอกไปนะครับตัวนี้ได้ได้ยางอะไหล่มาด้วยนะครับผมนี่ ยางอะไหล่เนาะเป็นล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะครับแต่ได้มาเป็นขอบสิบเจ็ดนะเป็นล้อกระทะเชฟปอน ไม่ใช่นะครับผมนี่อยู่ที่ตรงนี้เลยล้อเดิม ล้อเดิมสิบแปดแต่ล้ออะไรสิบเจ็ด อ่าภายในแถวตอนสองนะครับของกระบะตัว Ranger Sport นะครับก็ได้มาเป็นเบาะหนัง เนาะ ขึ้นไปนั่งดิแล้วลองดูว่า มันสบายจริงหรือเปล่า ก็ถ้าถามว่าสบายไหมก็สบายเหมือน กระบะทั่วๆไปเนาะ มันก็ยังมีพื้นที่ legroom headroom ทางด้านบนเนาะแล้วก็ ผมชอบที่สุดเลยคือกระบะที่มันมีแอร์ด้านหลัง ผมเคยไปนั่งรถของเพื่อนนะครับผมเป็นผู้อาศัยเพื่อที่ว่าจะประหยัดค่าน้ำมันเนาะ <laughs> ผู้ติดรถ ไม่มีแอร์หลังเซ็งมากคือคนหน้าเขาเย็นอยู่แล้วแต่คนหลังอ่ะ เขายังร้อนบางทีเราเปิดข้างหน้าเย็นๆคนข้างหน้าหนาวข้างหลังเพิ่งจะถึงแอร์นี่เนาะ Ford รุ่นสปอร์ตเนี่ยได้มาเลยตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเลยตัวกระบะผมชอบมากเลยแล้วก็มีช่อง นี่ครับที่จุดบุหรี่เนาะเอาไว้ต่อปลั๊กอะแดปเตอร์แปลงไว้ชาร์จแบตสามารถต่อชาร์จตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใครอยาก ติดรางเลื่อนไฟฟ้านะครับผมก็นิวก็มีให้ติดได้นะครับผมก็คือการทำงาน โดยปกติแล้วนั่งกระบะแถวหลังหลังจะตรงนะเก้าสิบองศาถ้าเราติดรางเลื่อนไฟฟ้าเนี่ยตัวเบาะมันจะสไลด์ไปด้านหน้าทำให้เราเนี่ยดูดูผมตามเลยนะเราก็จะเอนอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยเราสามารถมีพื้นที่ในการเอนหลังหัว นอนได้เนาะ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะสบายมากยิ่งขึ้นจะไม่ได้นั่งหลังตรงแบบ เก้าสิบองศา ภายในของตัวรถทางด้านหน้านะครับผมนี่ เหมือนเดิมนะครับเบาะหนังเนาะไม่ใช่ด้านหน้าเป็นเบาะผ้าเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ ปรับแบบอัตโนมือนะครับผมก็สไลด์ไปเลยครับผม เนาะ ง่าย ปรับได้ง่ายนะครับก็ไม่ใช่ไฟฟ้าซึ่งบางคนก็ชอบไฟฟ้าบางคนก็ไม่ชอบไฟฟ้าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า multifunction เนาะสามารถปรับ ได้ที่พวงมาลัยได้เลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ โอเคตัวพวงมาลัยนะครับก็จะมีปุ่ม ปรับเมนูต่างๆนะครับผมนี่อยู่ที่พวงมาลัยนะรับสาย ปรับเมนูเพิ่มเสียง ลดเสียง สั่งการด้วยเสียงแล้วก็คันนี้มี มี cruise control แล้วก็มี lim ก็ limit ก็ตั้งล็อกความเร็วเนาะ และคันนี้รถเพิ่งลงนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันภายในต่างๆนี้ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ พี ดี ไอ ตัวรถนะครับผมแล้วก็ดีเลยก็คือแอร์แยกซ้ายขวา อิสระนะนี่ผมชอบมาก นี่ เวลาเรา คุณแฟนร้อนก็เร่งเวลาคุณแฟนหนาวก็ลดบางทีเรานั่งรถหนึ่งคันเนี่ยร้อนหนาวไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะฉะนั้นจะต้องมีการปรับอุณหภูมินะไม่ต้องมีการมานั่งทะเลาะกันนะใครหนาวใครร้อนนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว wireless charge ให้ด้วยนี่ wireless charge แล้วก็ตัวสายเสียบชาร์จแบต เนาะสามารถแยกแยกกันชาร์จได้เลยไม่ต้องแย่งกันชาร์จนะครับคนนึงก็ ไร้สายคนนึงก็มีสายคันนี้ก็เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมแล้วก็มีตัว auto start stop นะครับตัว เอ นี่เนาะ แล้วก็มีระบบอ่า ออฟโรดเร่งด่วนนะครับผมก็จะขึ้นที่หน้าจอไว้ให้ดูองศาของตัวล้อนั่นเองเนาะนี่ ส่วนโหมดการขับขี่นะครับผมก็มี สอง เอช นี่ สี่ เอช สี่ แอล เพราะฉะนั้นเป็นคันนี้เป็นขับ สี่ แล้วสามารถจิ้มกดได้เลย หรือเราจะเปลี่ยน อ่าที่ตัว drive mode ก็ได้นี่ครับ มันก็จะมีมาให้ ซึ่งเดิมปกติก็มีตัวนี้ครับ โหมดปกติก็คือ normal อ่าดูอีกทีนะ normal ปกตินั่นแหละ eco ก็ประหยัด tow pull นี่ลากพ่วง slippery ก็ถนนลื่น ถ้าเป็นสปอร์ตจะมีถึงแค่นี้นะ อ่า พอมันเป็นขับสี่อ่ะ พอเปลี่ยนเป็น slippery มันจะเข้าเป็น สี่ เอช ให้เลยเนี่ยเห็นไหม เข้าเป็น สี่ เอช ให้เลย อ่า แล้วก็มีโหมดที่เพิ่มมากขึ้นก็คือโหมด Mud Rain ก็คือโหมดโคลนร่อง แล้วก็ Sand ก็โหมดทรายนะครับผม ก็เอาไปขับ อ่า ลงลองลงบางบางแสนดูก็ได้นะ <laughs> ชายหาด โอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆภายในตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับผม ปุ่มเปิดล็อกก็อยู่ที่ตรงนี้เลยเนาะ เปิดได้ทั้งคนนั่งคนขับอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ เวลาเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมก็ใช้ปุ่มเดียวกันเลย ถ้าล็อกเราก็จะเปิดฝาถังน้ำมันไม่ออก ถ้าเราปลดล็อกก็จะเปิดออกนะครับผม เนาะ แล้วก็ตัวที่วางแก้วไม่ได้มีมาให้นะครับผม ถ้าอยากได้ต้องติดเพิ่มนะครับ นี่ไม่มีมาให้ กุญแจเป็นแบบ push start นะครับ ก็หากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจ Ford Next Gen ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือเป็น Ranger Raptor ต่างๆ นานานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับ หรือรายละเอียดใน LINE หรือ Facebook นะครับ เดี๋ยวนิวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ